คู่รักดาราฝ่าฟันอาถรรพ์รักครบรอบ แปด ปี เตรียมขยับสถานะสู่คู่ชีวิต รักมาราธอน แปด ปีขยับสถานะใหม่ ปลูกต้นรักเป็นแฟนกันมานานมากๆสำหรับคู่รักมาราธอน โฟกัส จิรกุล และเจมส์ กิจเกษม หรือเจมส์ บี โอ วาย ซึ่งล่าสุดเป็นวันครบรอบเป็นแฟน แปด ปี สาวโฟกัสก็ได้อวดช็อตหวานคู่แฟนหนุ่ม พร้อมแคปชั่นมุ้งมิ้งว่า ครบรอบ แปด ปีแล้วนะ รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือน้ำหนักตัว ห้าห้าห้า แอทเจมส์ กิจเกษม ด้านหนุ่มเจมส์ก็หวานไม่น้อยหน้าโพสต์บอกรักฉ่ำกลางไอจีว่า เอทู เดอะทูยู แอทโฟกัส เบบี้ฮิปโป ขอบคุณที่รักกันมานานขนาดนี้นะจ๊ะน้องสาว จะพาไปถึงฝั่งถึงฝาให้ได้เลย ทางนี้หนุ่มเจมส์เพิ่งให้ได้สัมภาษณ์ไปเมื่อเดือนก่อนว่ากำลังจะมีข่าวดีเริ่มต้นชีวิตคู่กับสาวโฟกัสอย่างเป็นทางการ มีแผนจะจัดพิธีหมั้นในปีนี้แต่ยังไม่แต่ง ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม.